ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องการพัฒนากระบวนการให้บริการของเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อความโปร่งใสและลดการทุจริตเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านอารีพันธ์เจริญสุขรองเลขาธิการกพรครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทรงพล คุณณัฐพงศ์ค่ะ
ครับวันนี้ครับท่านอยากทราบเรื่องในเรื่องของหลักการการพัฒนากระบวนการการบริการภาครัฐครับตรงนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
การภาครัฐในปัจจุบันนะคะกำลังมุ่งเน้นไปสู่การบริการออนไลน์ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากทำครบทุกกระบวนงานนะคะ ในการบริการออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลย เพราะว่าผู้รับบริการหรือประชาชนเนี่ยมีเทคโนโลยีติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือโทรศัพท์มือถือ ซึ่งได้ใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐเองค่ะกำลังปรับกระบวนการของระบบการบริการที่เรียกว่า e-service
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเป็น e-service แล้วสิ่งที่ผู้รับบริการหรือประชาชนคาดหวังเนี่ยค่ะ ก็ต้องสะดวกด้วย ไม่ใช่ว่ายื่นสะดวกอย่างเดียว แต่เมื่อยื่นเรื่องไปแล้วเนี่ย กระบวนการต่างๆก็ต้องรวดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถ tracking ได้ คือติดตามสถานะได้ เหมือนกับที่ซื้อของออนไลน์คล้ายๆอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม
เลยมีความจำเป็นนะคะ ที่เวลาพัฒนาระบบบริการผ่านออนไลน์ ในกระบวนการหลังบ้านเองค่ะ หน่วยงานก็กำลังปรับปรุงบริการในเชิงของการปรับลดขั้นตอน ลดระยะเวลานะคะ ว่าทำอย่างไรสามารถจะเข้าสู่ระบบที่เป็นระบบอัตโนมัติได้อะค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องของการพัฒนางานออนไลน์นะครับที่เราเรียกว่า e-service เนี่ยที่เราบอกว่าจะทำให้รวดเร็วยิ่งขึ้นลดกระบวนการต่างๆและให้ประชาชนสามารถติดตามเรื่องที่ยื่นไปด้วยนะฮะตรงนี้มีการทำงานพัฒนาออกมาเป็นรูปธรรมเป็นโมเดลเป็นแพลตฟอร์มอะไรกันบ้างหรือยังครับ
ค่ะ นอกเหนือจากที่แต่ละหน่วยเนี่ยค่ะ ก็จะมีการบริการผ่านระบบออนไลน์ออกมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีรวมไว้บนหน้าเว็บเดียว
อ๋อ
ครับ
น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ที่ภายใต้แอปพลิเคชันที่เรียกว่าทางรัฐ
ครับ
อืมครับ
นะคะที่รวมงานบริการหลายๆอย่าง หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นภาคธุรกิจ เราเรียกว่า Biz Portal
ครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีของเอ่อ National Single Window นะคะ ถ้าเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการค้า แต่ในขณะเดียวกันหน้าเว็บของแต่ละกระทรวงกรมเนี่ยค่ะ ก็จะมีรายการบริการผ่าน e-service อีกอันนึงที่ดิฉันอยากจะขอเพิ่มเติมนะคะว่าการบริการผ่าน e-service นั้นนอกเหนือจากจะเป็นเรื่องของการปรับตัวกระบวนงานให้สั้นขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเราต้องการให้มีความง่ายค่ะ ความง่ายที่ว่านี้ก็คือลดจำนวนเอกสารที่ใช้ในการติดต่อราชการ
ครับ
เนื่องจากว่าไม่ไม่ว่าจะไปด้วยตนเองนะคะ หรือผ่านออนไลน์
ครับ
ถ้าใช้เอกสารมากๆไม่สะดวกแน่นอนเลยค่ะ ก็เลยใช้วิธี ให้หน่วยงานต่างๆค่ะเชื่อมโยงเข้าข้อมูลเข้าถึงกันเพราะไหนๆก็เป็นหน่วยงานรัฐด้วยกันแล้วถ้าข้อมูลที่แต่ละหน่วยมีอยู่มาเชื่อมให้ถึงกันได้ก็ไม่ต้องส่งเอกสารไปขอว่าขอข้อมูลนี้ใช้เวลานานสามวัน
อืม
สิบวันสิบห้าวันซึ่งจะทำให้ระยะเวลาการอนุญาตช้ามากอะค่ะก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หน่วยงานภาครัฐกำลังเร่งดำเนินการเชื่อมโยงข้อมูลค่ะโดยเฉพาะของหน่วยงานสำคัญสำคัญเช่นของกรมการปกครองนะคะข้อมูลบุคคลหรือว่าในแง่ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งเป็นข้อมูลของนิติบุคคลค่ะ
ครับ
อืมครับคือเท่ากับว่าตอนนี้ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าถึงระบบเหล่านี้ได้เนี่ยในระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็คือข้อมูลต่างๆสามารถเข้าถึงได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีจำนวนมากเลยค่ะ
อืม
เอ่อถ้าเฉพาะใน ในเรื่องของ
ครับ
ทางรัฐนะคะซึ่งเป็นเรื่องบริการประชาชนก็หนึ่งร้อยห้าสิบกว่างานบริการแล้วค่ะ
ฮะ โอ้ครับ
ครับเยอะมาก
นี่ผมเข้าไปดูนะครับผม
ค่ะ
ครับ
สามารถเห็นข้อมูลใบขับขี่ผมได้เลย
อืม
ข้อมูลทะเบียนราษฎร์อะไรต่างๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปติดต่อกระทรวงมหาดไทยไปติดต่อกรมการขนส่งทางบกตอนนี้เชื่อมโยงอยู่ในแอปพลิเคชันเดียวข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้แล้วก็เอาไปอ้างอิงได้ด้วยใช่ไหมครับท่านฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ อีกอีกเว็บหนึ่งนะคะดิฉันลืมพูดถึงไปที่ใช้ยืนยันตัวตนทาง
ครับ
ดิจิทัลนะคะก็คือไทยดีของกรมการปกครอง
อ๋อครับ
ในนั้นจะมีบัตรประชาชนนะคะแล้วก็มีเอกสารสำคัญของทางราชการที่เป็นตัวของเราเองเนี่ยค่ะอยู่ประมาณสี่ห้า
อืม
เอกสาร
ครับ
นะคะซึ่งอันนั้นก็จะสะดวกมากเลยเวลาเราไม่ต้องไปค้นว่าเราเก็บเอกสารเหล่านั้นไว้ที่ไหนอย่างไรค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแนวแนวโน้มของการพัฒนางานบริการนะคะเพื่อไปให้เกิดความโปร่งใสเนี่ยเราเชื่อว่าเรื่องการบริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบต่างๆที่วางขึ้นเนี่ยค่ะจะช่วยไม่ให้ต้องเจอกับเจ้าหน้าที่โดยตรงนะคะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยพอบริการที่เร็วขึ้นโอกาสที่จะเกิด การทุจริตคอร์รัปชันก็จะน้อยลงค่ะแล้วก็ทำให้ระยะเวลาเร็วขึ้นด้วยไม่ต้องมานั่งรอคอยจำนวน
ครับ
แบบว่าช้านานมากนะคะซึ่ง
อืม
ครับ
ทำให้เกิดต้นทุนทางธุรกิจขึ้นนะคะ
ครับ
อืม ครับ
ท่านมองว่าการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็การที่ประชาชนเนี่ยเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ง่ายเนี่ยถ้ามองแล้วเนี่ยมันมันจะช่วยการป้องกันการทุจริตได้ยังไงฮะช่วยฉายภาพให้เห็นหน่อยฮะ
ค่ะอย่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการนะคะที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่สองห้าห้าแปดเนี่ยสิ่งสำคัญเลยที่เราได้รับเลยคือความโปร่งใสเนื่องจากว่าทุกหน่วยงานต้องมีคู่มือสำหรับประชาชนการมีคู่มือ สำหรับประชาชนเนี่ยค่ะจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลให้เห็นว่าเวลาเราไปติดต่อหน่วยงานราชการใดใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ใช้เอกสารอะไรมีค่าธรรมเนียมอะไรบ้างนะคะซึ่งอันนี้ก็ทำให้เกิดความมั่นใจค่ะว่าทุกอย่างถูกเปิดเผยออกมาจะไม่มีการตกลงกัน แบบ ในแง่ของตัวบุคคลและแต่จะทุกคนก็จะเห็นแล้วก็จะสามารถมาพิจารณาได้ว่าถ้ากระบวนงานนี้ ใช้ระยะเวลาขนาดนี้ ต้นทุนที่เราจะต้องเอาไปวางแผนในการทำธุรกิจนั้นจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากค่ะ
ครับ
ครับก็คือลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐเพราะว่าถ้าเกิดไปใช้ดุลพินิจเจ้าหน้าที่รัฐมันจะมีได้เร็วได้ช้าแล้วก็มีเรื่องของการให้สินบนใต้โต๊ะอะไรอยากได้เร็วก็ให้เงินอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ใช่เลยค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่าในคู่มือประชาชนเนี่ยเขาจะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือหลักเกณฑ์การพิจารณา
ครับ
ในนั้นจะบอกเลยว่าเงื่อนไขนะคะที่จะได้รับการพิจารณานั้นจะขึ้นขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอะไรบ้างค่ะ
ครับ
ครับ
อืมครับ แล้วปัจจุบันถ้าพูดถึงการดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนากระบวนการอะไรต่างๆออนไลน์เอกสารอะไรต่างๆเนี่ยนอกจากนี้มีการดำเนินการเรื่องอะไรอื่นๆเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะเรื่องที่ดำเนินการเพิ่มเติมนะคะที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกที่คิดว่าตอบโจทย์ตรงใจมากเลยก็คือระบบการต่ออายุใบอนุญาตโดยใช้วิธีการไปชำระค่าธรรมเนียม
ครับ
แล้วถือว่าเป็นการต่ออายุได้โดยอัตโนมัตินะคะ
ฮะ
ครับ
อันนี้แต่ก่อนนะคะเราอาจจะเจอปัญหาว่าเอ๊ะเมื่อใบ ใบขออนุญาตของทางราชการหมดอายุแล้ว เราจะต้องไปเริ่มต้นกระบวนการใหม่หมดเลยเพื่อต่ออายุ
ครับ
แต่กฎหมายฉบับนี้ค่ะซึ่งได้มีผลแล้วนะคะในปัจจุบันเนี่ยมี ประมาณสามสิบเอ็ดใบอนุญาตนะคะที่เอาเข้าสู่ระบบการชำระเงินแล้วต่ออายุได้เลยและคณะรัฐมนตรีก็ เอ่อเราเอ่ออนุมัติเพิ่มมาอีกร้อยหนึ่งใบอนุญาตนะคะซึ่งจะทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วขึ้นนี่เป็นอีกเรื่องนึงค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเรื่องที่ภาครัฐดำเนินการเพิ่มเติมอยู่นะคะเช่นการทำแบบฟอร์มสองภาษาที่อำนวยความสะดวกกับประชาชนไม่ต้องไปเสียค่าแปลเป็นภาษาอังกฤษและ
ครับ
ครับ
ระบบจะสามารถแปลเป็นภาษาอังกฤษให้เลยในกรณีที่ต้องไปติดต่อหรือใช้เอกสารนั้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศค่ะ
ครับอืม
อืมครับ สะดวกรวดเร็วทันใจตรวจสอบได้หมายครบทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ
เออแล้ว
ค่ะ
อืม
ครับแล้วในเรื่องของปัญหาล่ะครับปัญหาในเรื่องนี้อุปสรรคตรงไหนมีตรงไหนบ้างไหมครับหรือว่าความท้าทายในการดำเนินงานเนี่ยมีอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็คือ หลังจากที่เราดำเนินการตามพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกมาได้เรียกว่าครบสิบปีแล้วนะคะ
ครับ
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะที่สำนักงานกพรผลักดันอยู่ร่วมกับ หลายฝ่ายเนี่ยนะคะก็คือการทำร่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกฉบับใหม่ขึ้นมาค่ะเพื่อจะตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์ว่าสิ่งที่ทำมาโดยตลอดนั้นมีปัญหาอะไรบ้าง
ครับ
ครับ
เราก็เลยมีแนวทางนะคะที่สำคัญสำคัญที่คิดว่าน่าจะเอ่อเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่มากเลยก็คือร่างพระราชบัญญัติใหม่เนี่ยค่ะตอนนี้อยู่ในสภานะคะอยู่ในขั้นของกรรมาธิการ จากการอนุมัติอนุญาตเนี่ยค่ะเราขยายขอบเขตออกไปเป็นเรื่องของการบริการประชาชนในรูปแบบอื่นๆด้วย
ครับ
ซึ่งการออกแบบในรูปแบบอื่นๆเนี่ยค่ะก็เลยมีผลทำให้ชื่อพระราชบัญญัตินั้นนะคะกลายเป็นพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและการให้บริการแก่ประชาชนแต่เดิมเลยเนี่ยเรื่องที่เรามีคู่มือประชาชนมีเฉพาะเรื่องอนุมัติอนุญาตต่อไปงานบริการใดๆที่ไปติดต่อภาครัฐก็สามารถให้บริการได้มากขึ้นนะคะส่วนที่สองนะคะเราจะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่เป็นการบริการอยู่ในร่างกฎหมายนี้เช่นอาจจะมีแนวคิดในการทำเรื่อง Super License ค่ะ ฟังแล้วอาจจะดูแปลกนะคะแต่ว่าถ้าใช้ภาษาไทยก็คือใบอนุญาตหลัก ยกตัวอย่างเช่นงานอนุญาตบางอย่างเนี่ยกว่าจะได้หรือประกอบกิจการได้ต้องไปติดต่อหลายหน่วยงานมากเลยค่ะ
ครับ
ครับอืม
ในกฎหมายฉบับนี้ก็อยากจะให้มีเจ้าภาพหลักซึ่งเป็นหน่วยงานหน่วยงานเดียวนะคะรับผิดชอบเพื่อที่จะออกการอนุญาตกับใบอื่นๆที่อยู่ในบริบทเดียวกันในกลุ่มเดียวกันด้วย
ครับ
ซึ่งจะได้รับความสะดวกนะคะหรือเรื่องการใช้ใบการต่ออายุ โดยการชำระเงินแทนการต่ออนุญาตแต่ก่อนเนี่ยค่ะมีแค่สามสิบเอ็ดใบนะคะหรือกำลังทำอยู่อีกร้อยหนึ่งใบแต่ต่อไปในกฎหมายฉบับนี้จะให้ทุกใบเลยค่ะสามารถใช้ระบบนี้ได้โดยการชำระค่าธรรมเนียมแล้วก็ต่ออายุได้โดยอัตโนมัตินะคะแล้วก็แนวคิดที่อยากให้ส่วนราชการต่างๆปรับดีกรีความเข้มข้นของการอนุญาตลงเป็นการจดแจ้งค่ะ คือหลายอย่างเนี่ยค่ะหน่วยงานภาครัฐทำก็จะต้องขออนุญาตเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าจริงๆงานบางงานเนี่ยที่ความเสี่ยงน้อยเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นให้จดแจ้ง
ครับใช่ครับ อืม
แจ้งเข้าไปในระบบก็จบเลยอะค่ะอันนี้ก็เป็นสำคัญสำคัญนะคะที่มีสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ในร่างกฎหมายใหม่อีกอันนึงที่คิดว่าคุณทรงพลและคุณณัฐพงศ์จะสนใจนะคะก็คือในคู่มือประชาชนถ้าเป็นกฎหมายใหม่เนี่ยค่ะเราจะให้ใส่
ครับ ครับ
แนวทางการใช้ดุลพินิจด้วย
ครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยค่ะในคู่มือประชาชนอาจจะไม่มีหัวข้อเรื่องแนวทางการใช้ดุลพินิจ
ครับ ครับ
แต่ถ้ากฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยในงานทุกงานนะคะจะต้องบอกเลยว่า แนวทางการพิจารณาประกอบด้วยอะไรบ้างเพราะบางครั้งเนี่ยประชาชนก็ไม่เข้าใจค่ะว่าอันนี้ใช้หลักอะไรกับคนนี้ใช้หลักอะไรค่ะ ค่ะ
คือจะได้ชัดเจน เพราะว่าเดี๋ยวประชาชนจะบอกว่าคนนั้นได้อย่างหนึ่ง ฉันได้อย่างหนึ่ง มันคือการเลือกปฏิบัติ สอง มาตรฐาน แต่ถ้าเกิดเรามีมาตรฐานเดียวกันที่ถูกกำหนดเอาไว้ในคู่มือ มันก็จะช่วยให้การทำงานต่างๆเนี่ยมันโปร่งใสมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้คำถามหนึ่งที่ดิฉันยังไม่ได้ตอบนะคะ
อืม
ก็เรื่องเอ่อมีประเด็นความท้าทายอะไรบ้าง
ครับ
ครับ
ดิฉันคิดว่าความท้าทายที่เรากำลังจะต้องก้าวฝ่าไปให้ได้อะค่ะ ประการแรกเลยก็คือเรื่องกรณีการบูรณาการงานร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติอนุญาตค่ะ
โอ้ ครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยนะคะ เวลาอนุมัติเรื่องนึงอะค่ะ ต้องมีรูปแบบของคณะกรรมการ ต้องดึงหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเข้ามาให้ความเห็น
ครับ
ซึ่งอันนี้ค่ะ จะทำให้ระยะเวลานานมาก
อ่า
ทำอย่างไรถึงจะสามารถทำให้เรื่องนี้เร็วขึ้น เช่น ปัจจุบันเทคโนโลยีไปได้ไกลแล้วนะคะเราสามารถเอาข้อมูลที่มีอยู่อะค่ะ
ครับ ฮะ
มาประกอบการตัดสินใจอนุมัติอนุญาตได้แล้ว
ฮะ
อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือส่วนใหญ่เวลาทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็จะบอกว่าติดขัดด้วยกฎหมาย
ครับ
และกฎหมายที่แต่ละหน่วยถือนี่ก็เป็นระดับพระราชบัญญัติทั้งนั้นเลยนะคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆจะต้องถึงเวลาแล้วค่ะ
ครับ
ที่ต้องมาทบทวนกฎหมาย ความจำเป็นนั้นล้าสมัยหรือไม่ เป็นอุปสรรคต่อการอำนวยความสะดวกกับประชาชนหรือไม่ เหล่านี้เป็นความท้าทายที่ต้องเร่งแก้ไขค่ะ
ครับ
ครับ
ท่านมองดูแล้วเนี่ยคือลำดับศักดิ์ของกฎหมายเนี่ยในระดับพระราชบัญญัติเนี่ยมันเท่าเทียมกันหน่วยงานหนึ่งก็มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติอีกหน่วยงานหนึ่งก็มีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการที่เขาจะทำงานข้ามหน่วยงานเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมองแล้วว่าเราจะทำยังไงดีฮะต้องมีกฎหมายกลางเพิ่มไหมฮะหรือว่าจะต้องไปแก้พระราชบัญญัติในแต่ละกระทรวงทบวงกรมฮะท่านฮะ
อย่าง
ค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ เอ่อ เป็นความท้าทายจริงๆค่ะเพราะว่าเพียงแต่ว่าดิฉันมองว่าอย่างนี้นะคะ
ครับ
ตัวกฎหมายพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกเนี่ยเป็นเหมือนกฎหมายกลางที่ให้แนวปฏิบัติแล้ว
ครับ อืม
ว่าจะรวดเร็วยังไงจะสะดวกยังไงนะคะ
ครับ
ทีนี้แต่ละหน่วยก็ต้องไปดูว่าในกฎหมายของตัวเองเนี่ยอะไรที่ขัดหรือแย้งหรือมีลักษณะที่ทำให้เกิดความไม่สะดวกก็เข้าสู่กระบวนการแก้ไขกฎหมายของ
อืม
ของแต่ละหน่วยงานเองนะคะ เพียงแต่ประเด็นก็คือว่าเรายังไม่ได้มานั่งลิสต์กันให้เห็นว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคมันอยู่ตรงหมวดไหนอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ดิฉันยกตัวอย่างนะคะเช่น
ครับ
ถ้ามีระบบคณะกรรมการในการพิจารณาและถูกกำหนดไว้ในระดับพระราชบัญญัติเนี่ย เราจะทำอย่างไร คณะกรรมการดังกล่าวมีวิธีการอื่นที่จะสามารถดำเนินการได้หรือไม่
ครับ
คือถ้าจำเป็นต้องแก้ก็ต้องแก้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่แก้ก็จะต้องอยู่แบบนี้กันตลอดไปอะค่ะ
ครับ
ครับ
ก็คิดว่าอาจจะต้องเริ่มต้นทบทวนกฎหมายกันนะคะค่ะ
อืม
อืมครับ
ครับ เพราะว่าเรื่องของการทำงานร่วมกันของหน่วยงานราชการเนี่ยมีการพยายามทำกันอย่างต่อเนื่องแล้วแต่ที่ไม่เป็นจริงก็คือเรื่องของข้อกฎหมายที่มันยังมี ให้อำนาจหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาก็ไม่กล้าไปทำนอกเหนืออำนาจเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะผิดกฎหมายตรงนี้เดี๋ยวคงต้องมีการติดตามและดำเนินการกันต่อไปนะครับถือว่าอย่างน้อยก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็ถือว่าเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่เราคงจะได้เห็นความสำเร็จเร็วๆนี้นะครับอีก
อืม
ครับ
เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องภายในที่คนอาจจะมองไม่ชัดมองไม่เห็นเทคโนโลยีเนี่ยที่เราบอกว่าเราจะออนไลน์แล้วเนี่ยมีบางกลุ่มนะฮะที่เขาไม่เท่าทันเทคโนโลยีเช่นประชาชนบางกลุ่ม
ครับ
ไม่สามารถที่จะเข้าถึงระบบเหล่านี้ได้อาจจะเป็นด้วยเรื่องอายุแล้วก็วัยเนี่ยอย่างพ่อแก่แม่เฒ่าเนี่ยเขาอาจจะโอ้ยไม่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 สะดวกเลยในการที่จะใช้ออนไลน์ตรงนี้นี่มีแนวทางที่จะรองรับตรงนี้ยังไงบ้างไหมฮะ
อืม
ในปัจจุบันเนี่ยค่ะแม้ว่าจะมีอีกพระราชบัญญัติหนึ่งนะคะคือพระราชบัญญัติวิธีการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์พ.ศ.
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาเพื่อให้หน่วยงานเนี่ยไม่ติดขัด กฎระเบียบต่างๆที่ไม่สามารถใช้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะก็คือเปิดช่องหมดเลย
ครับ
แล้วกฎหมายพรบปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็จะไปคลุมกฎหมายอื่นที่บอกว่าให้บริการทางอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ขอย้ำนะคะกฎหมายฉบับนี้ให้การปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ในแง่การบริการประชาชนเป็นทางเลือกค่ะ
อืม
อืม
ไม่ใช่เป็นทางหลัก
ครับ
พอเป็นทางเลือกเนี่ยก็แปลว่าถ้าประชาชนไม่พร้อมนะคะก็ยังใช้บริการการติดต่อโดยการบริการมาติดต่อด้วยตนเองยังมีอยู่ไม่ได้ปิดระบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าเราก็ต้องมีช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะว่าการจะใช้อิเล็กทรอนิกส์ได้เต็มระบบนั้นหนึ่งภาครัฐก็ต้องพร้อมว่าเป็นของดีดีจริงหรือเปล่าในขณะที่ฝั่งผู้รับบริการหรือประชาชนก็ต้องพร้อมด้วยเพราะเราก็มีข้อจำกัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นการบริการนี้ยังเกิดขึ้นทั้งสองระบบค่ะ
อืม ครับ ครับ
ครับ
ครับฟังแทนพี่น้องประชาชนแล้วก็เบาใจครับว่ามีสองช่องทางพูดง่ายๆช่องทางปกติแล้วก็ช่องทางเสริมในการใช้ในรูปแบบออนไลน์
อืม ครับ ครับ อืม
คำถามอยู่ที่เจ้าหน้าที่ล่ะครับเจ้าหน้าที่พร้อมไหมเพราะมีเจ้าหน้าที่บางส่วนบางคนบางกลุ่มเนี่ยเขาไม่เท่าทันเทคโนโลยีนะฮะเช่นอีก
ครับ
สองสาม ปีจะเกษียณแล้วงงอะไรคือสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ไม่ทำเลยหรือบางคนบอกว่าแก่เกินไปกว่าที่จะมาศึกษาเรื่องนี้แล้วเราแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงฮะ
ครับ อืม
ค่ะเรื่องการพัฒนาเรื่องบุคลากรนะคะให้มีความทันสมัยรู้เท่าทันเทคโนโลยีนี่เป็นเรื่องหลักแล้วค่ะสำหรับตอนนี้นะคะสำหรับชีวิตของข้าราชการตอนนี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งหลายหน่วยงานนะคะก็ต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ทำงานหลังบ้านกันก่อน
ครับ ครับ
หลังบ้านที่ท่านคงรู้จักกันดีนะคะก็คือเรื่องทำยังไงให้เป็น Smart Office
ครับ
อืม
ซึ่งแปลว่าระบบที่ทำกันภายในหน่วยงานเนี่ยก็จะเอาระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ใครไม่เคยใช้ก็ต้องใช้แล้วค่ะเพราะเราเริ่มตั้งแต่ลงเวลา
ครับ
ลงเวลาปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างอยู่บนนั้น
เออ ครับ
ด้วยสถานการณ์บังคับเนี่ยค่ะ
อืม
ข้าราชการต้องปรับตัวอยู่แล้ว เพราะถ้าไม่ปรับตัวก็ไม่สามารถที่จะ
ครับ
ทำปฏิบัติราชการได้นะคะเพราะฉะนั้นพอทำหลังบ้านเก่งแล้วเนี่ยค่ะระบบหลังบ้านก็คล้ายๆกับระบบหน้าบ้าน
ครับ ครับ
หน้าบ้านที่ให้บริการประชาชนเนี่ยค่ะเราก็มีระบบเดียวกันเช่น
อืม
submit นะคะ submit เอกสารตรวจสอบเอกสารบนหน้าจอนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ปรับต่างๆเนี่ยปรับระบบนะคะเอาข้อมูลขึ้นมาดูดูอย่างไรคล้ายๆพูดตรงๆก็คือเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ
อา
ครับ
คือปฏิบัติปฏิบัติไปด้วยเดี๋ยวก็จะเก่งขึ้นมาเอง
ครับ อืม
มากกว่าการที่จะไปนั่งอบรมเพราะนั่งอบรมนะคะอาจจะแบบ
ครับ อะฮะ
ช้าลืมแต่ถ้าลองปฏิบัติไปปฏิบัติเนี่ยมันจะเป็นซึมซับเข้าไปแล้วสามารถให้พัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรภาครัฐได้ดีกว่าค่ะ
ครับครับแล้วแนวทางในระยะต่อไปล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับระยะต่อไปนะคะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราก็หวังว่าโดยรัฐบาลเองก็ เร่งผลักดันร่างกฎหมายพรบอำนวยความสะดวกฉบับใหม่ที่กำลังจะออกมาซึ่งถ้ากฎหมายฉบับใหม่ออกมาเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยในแง่ของหน่วยงานภาครัฐก็ต้องเตรียมความพร้อมใน
ครับ
ทำคู่มือสำหรับประชาชนในการบริการอื่นๆที่นอกเหนือจากอนุมัติอนุญาตแล้วก็จะต้องมีการปรับตัวนะคะว่างานบริการที่สามารถจะ ปรับดีกรีความเข้มข้นเพื่อไม่เป็นกับภาระกับประชาชนนั้นได้แก่อะไรบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะทำนะคะก็คือสร้างรับสร้างความรับรู้นะคะความเข้าใจต่างๆให้กับบุคลากรภาครัฐเพื่อรองรับพรบฉบับใหม่นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือทำให้ทุกอย่างเนี่ยค่ะกลายเป็นนำระบบเทคโนโลยีเข้ามาใช้ขอใช้คำว่าแบบไร้รอยต่อนะคะ
ครับ
คำว่าแบบไร้รอยต่อก็คือให้มันรู้สึกว่าไม่ติดขัดแล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะแต่ก็เมื่อกี้อย่างที่คุณทรงพลกับคุณณัฐพงษ์ถามนะคะ
ครับ
เราก็จะไม่เอ่อเราก็ได้ไม่ไม่ได้ใช้ระบบ อิเล็กทรอนิกส์เป็นระบบ หลักนะคะ
ครับ
ครับ
เราใช้เป็นแค่ทางเลือกการบริการหน้างานที่ประชาชนมาติดต่อก็จะต้องเน้นเรื่องความสะดวกเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นในคู่มือประชาชนเนี่ยไม่ใช่ว่ามีคู่มือแล้วจะตอบทั้งหมดแต่ในคู่มือประชาชนต้องง่ายขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายสำหรับภาคประชาชนด้วยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะนี่ก็คือสิ่งที่กำลังจะเร่งดำเนินการค่ะ
อืมอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็มันจะช่วยลดความแออัดในส่วนราชการด้วยเวลาจะไปขออนุมัติอนุญาตอะไรทีหนึ่งคนออนไลน์ได้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
จำนวนคนที่จะไปแห่แหนเข้าไปใน ออฟฟิศหรือว่าเข้าไปที่ตู้ห้องที่จะใช้บริการมันก็ลดลง
ครับ
ทำให้การดำเนินการต่างๆของเจ้าหน้าที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวนะครับของการพัฒนาระบบการให้บริการเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเพื่อความโปร่งใสและลดการทุจริตครับเอาละครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านอารีพันธ์เจริญสุขรองเลขาธิการกพรที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ